คลิปนี้มาดูกันนะครับ วิธีการเติมผงแม่เหล็กนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่ง carrier นะครับ เป็นผงแม่เหล็กล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผงแม่เหล็กที่ Bfour นะครับ ขายกันมานานแล้วนะครับ ผงแม่เหล็กตัวนี้นะครับ เทียบเท่าของแท้เลยนะครับ ทำให้หมึกเกาะติดดีนะครับ และทำให้ภาพเข้มสวยนะครับ ปริมาณผงเหล็กในซองนะครับ ผงแม่เหล็กในซองนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ ใช้กับรุ่น ห้าสองสามศูนย์ ห้าสามสามห้า นะครับ สามศูนย์หกห้า นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ใช้ได้หลายรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ชุด housing มาหนึ่งชุดนะครับ ของรุ่น ห้าสองห้าสาม หรือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เหมือนกันนะครับ ดูนะครับวิธีการเติมนะครับ อ่า โดยการเติมเติมลงมาเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ชุดนี้เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ชุด housing ตัวนี้นะครับ อ่าเติมให้หมดถุงเลยนะครับ อ่า นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สังเกตซีลตัวนี้นะครับ นะครับ การที่ว่าถ่ายหน้าถ่ายแล้วขึ้นพื้นหน้าหลังเนี่ยครับ มันเกิดจากส่วนนี้ซีลนี้ครับ มันไปกั้นหมึกลงนะครับ นี่ครับ ไปกั้นหมึกทางลงของหมึกนะครับ ของ housing นี่ครับ ถ้ามันเก่ามากหรือว่ามันเหลืองนะครับ ให้เราแกะออกนะครับ ตัวนี้ แกะออกเลยครับ เรื่องการขึ้นพื้นก็จะหายไปนะครับ รูเปิดรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า นี้เราก็ประกอบเลยครับ ตัวนี้นะครับ จะมีคลิปเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เข้าตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนะครับ ล็อก อ่า นะครับ อ่า แล้วก็ขันน็อตนะครับ ให้ดังกึ๊บ ลงให้ดังกึ๊บเลยนะครับ ตัวนี้ทำการประกอบขันน็อตนะครับ หนึ่งตัวครับ ยึดนะครับ น็อตยึดหนึ่งตัว น็อตยึดสองตัวครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูยางนี้นะครับ ถ้ามันเละหรือว่ามันบุบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้หมึกร่วงนะครับ ตัวนี้ หมึกออกมาเลอะตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะมีขายแล้วนะครับ ตัวนี้ซีลครับ นะครับ ใส่น็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่สปริงนะครับ ตัวนี้จะมีสปริงครับ อ่ายึดตัวนี้นะครับ สองตัวนะครับ ด้านล่าง ตัวหนึ่ง มาเช็คดูนะครับ สปริงต้องเปิดอย่างนี้ได้นะครับ นะครับ ไม่ขัดไม่อะไรนะครับ ดูครับ นะครับ ไม่ขัดนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ายางนี้เสียต้องต้องทำต้องทำนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนของใหม่ใส่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ วิธีการเติมหมึกนะครับ เติมผงเหล็กนะครับ ชุดนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้านะครับ วิธีการ max setup อีกทีนะครับ ว่าต้องใส่ค่าเท่าไหร่ยังไงยังไงนะครับ จบคลิปนี้นะครับ จาก Bfour นะครับ